ทำอะไร ที่นอนเหรอเนี่ย ที่นอนนะ ฮะ ที่นอนเหรอ อือหืออือหือ อือหือ ถ้าขาดตกลงมาจะทำยังไง ฮะ เอา เอาโอ๊ยทำเป็นน่ารัก แอบแบ๊วเหรอลูก นี่ใช่ที่นอนไหมเนี่ย มันหลังคาผักนะเนี่ย ฮะ ใช่เหรอ ทำอะไร โอ้ยน่ารัก น่ารัก ชาลี เป็นยังไงชาลี ชาลีทำอะไร ฮะ ไหนบอกอาการสิ เป็นยังไง เช้านี้มันเป็นยังไง ไหนบอกอาการสิ โอ้ เป็นไง ฮะ ทำไมอ่ะ ไหนบอกอาการหมอสิ ฮะ นู่นดูน้องนู่น ดูน้องนู่น ดูน้องทำ สนุกสนุก สนุกต้มสนุก สนุกยายเอา เล่นคนเดียวก็เล่นเป็นอ่ะ เล่นคนเดียวก็เล่นเป็นนะ นี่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  นี่นี่ เดี๋ยวเอ๊ะน้องเล่นอะไรนะ ขึ้นไปดูสิ ขึ้นไปดูสิชาลี ขึ้นไปดูไป ขึ้นไปดูน้องทำอะไรน่ะเติม เติมเอ้ย เดี๋ยวพี่รอพี่แป๊บนึงโอ้เก่งจริงๆ พุทธ เร็วขึ้นไปแล้ว เร็วเร็ว เร็วพุทธเร็ว เร็วลูกชาลีไปแล้วนู่น พุทธโดดไหวเปล่าหนักพุงอ่ะ โดดไหวปะลูก โอ้เกือบ เอาเร็ว เร็วเร็ว โดดอึ๊บ นู่นชาลีไปนู่นแล้ว เอ๊ะ ต้มมันขึ้นตรงไหนนะ ชาลีหาสิ ต้มขึ้นตรงไหนนะ ต้มขึ้นตรงไหนวะ ชาลีโน่น ขึ้นตรงเสาโน่นไป สนุกจริงๆร้านผัก ผักกระปุก ลากินหมดเลย ฝนตกเหลือเกิน น้องชาลีเนาะ เพิร์ดไปไหนแล้วล่ะ พุดขึ้นไม่รอดหรอลูก ดูไปนู่นแหละ พุดขึ้นไม่ไหว หนักพุงอุ้ย <laughs> ดูขาดแน่ดูเขาขึ้นไปนอนตะโถ พุดอยู่ไหนนะ พุดอยู่ไหนโอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพุดขึ้นมาแล้ว เอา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  น่ะชาลีน่ะ เห็นพุดป่ะน่ะ พุดขึ้นทางนู้นน่ะมา ขึ้นไม่ถูกอ่ะ โอ้เอาสิไปทางไหนดีทางนี้ก็ไม่ใช่ เอา สอง เอา <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย พุด มาทางนี้สิ เจริมต้องขึ้นไปหรอกเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาดตกตุบเลยนะ โอ้สนุกจริงๆเลยเอาทำอะไรเนี่ยทำอะไร สนุกจริงๆ โอ้โห เขาจะสนุกมาของเขามากเลยสนุกอยู่ คนเดียวก็สนุกสนานนี่อ่ะเอ๊ะไปทางไหนนะ ทำไงเนี่ย <laughs> ตลก ไอ้จอมแสบ จอมซนทั้งหลาย ชาลี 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 ชาลีดูหน้าตาเขาดิ หน้าตาเขาอะ หน้าตาเขาไม่เหมือนพี่เหมือนน้อง เพราะว่า เขา เป็นลูกแมวข้างบ้าน <laughs> เขาไม่ใช่ ลูกพ่อสุก เพราะหูเขาไม่เหมือนใคร อันไหนอันไหนอันไหนสนุกเขาเหลือเกิน สนุกจริงๆนักหาทางขึ้นไม่ถูกมุดอ๋อ สนุกสนานเพลินอุรา ชาเล ไปแล้วนะ